ผู้ใดมาหมู่เจ้าว่า ลูกค้าข่อยมาเด้นี่ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
ะ สวัสดีค่ะทำ เอฟ ซี ยังไง สวัสดีทำไง
เอฟ ซี ทำไงคะ
สวัสดีค่ะทำยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
น้องปอยค่ะ
น้องปอยเหรอคะ มากับใครวันนี้
จ้า
กับแม่ปูดค่ะ
แม่อะไรนะ
คุณยาย
แม่ปูดค่ะ
เหรอ ไม่เจอกันนานแล้วใช่ไหมเรา
ค่ะ
เอฟ ซี ถามอยู่นะ อยู่ดีๆน้อง น้องปอยก็มาหาเมื่อนี้พี่น้องอีหลามาเห็นหยังมื่อนี้ลูก มาทำไมคะวันนี้
ตัดผมค่ะ
ตัดผมค่ะ
อ๋อ จะให้เจ๊ตังตัดให้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ไม่เจ็บเลย
เหรอ จะตัดผมทรงอะไรดี
ส่งนักเรียนค่ะ
อ๋อเอาทรงนักเรียนจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
จ้า
โอ้อะเอามือลงก่อนสองนิ้ว
ค่ะ
เอาลงก่อนค่ะ เอฟ ซี เห็นแล้วโอเค
ลงก่อนค่ะ
ว่าจะไดก็สิถามมันคุณแม่เนาะ
<laughs>
เอาเอิญว่ายาย
ยาย
คุณยาย ถามคุณยายสักก่อน ได้ยินข่าวว่า ถูกหวย
<laughs>
บอกถูกบ่
เพิ่นบอกถูกสองเทื่อแล้วหาบ่ได้ซื้อ
เพิ่นว่า เพิ่นบอกถูกสองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้วบอกตัวตรงบ่บ่ตกกลับนี่โตตรงคักว่างงวดว่าหั่นน่ะศูนย์เก้าน่ะ บอกแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อเลย
เพิ่นบอกว่าจังไดบอกตอนใด
อันละได้เลขตัวใดศูนย์เก้าว่ะ
หื
มันออกศูนย์เก้าว่าหั่นน่ะ
แม่น
อืม
ป๊าด
แล้วก็งวด อืมบ่ได้ซื้อจักบาท มันบอกแม่มันอยู่กรุงเทพแม่โทรขึ้นมาอีหลาได้ตัวใดได้ศูนย์เก้าบ่ซื้อจักบาทนังวะ
บอก โอ้ เจ้าเด้
บ่ซื้อเลย อันบอกแม่เพิ่นซื้อศูนย์แปด
ค่ะ
งวดมันออกศูนย์ศูนย์นะก็บอกเด้
เอาบอกศูนย์เก้าทำไมซื้อศูนย์แปดโอ้ยเงิดหลาย
มันบ่มีดวงบ่มีดวง
บ่มัก
บ่มักบ่ฮู้จังไดมันบ่มีดวงความหมายนะ
อ่า เอาก็น้องปอยแล้วเป็นคนบอกเลขมันก็เคยบอกถึกอยู่บ่แม่นบอก
อันเพิ่นบอกอันตอนนั้นออกศูนย์ศูนย์นะก็
ใช่ไหมลูก
ออกศูนย์ศูนย์นะก็
ได้ค่ะ
บ่ซื้อเลยนั่นก็
ศูนย์ศูนย์ก็บ่คิดว่าไผสิถึกเนาะ
ว่าไอ้นั่งนะ บอกศูนย์ศูนย์ตรงคักแท้เด้
อือ
โอ้ยคือจังหวะมื้ออื่น
ตอนนั้นก็บอก
ฮะ
ตอนนั้นก็บอกศูนย์ศูนย์
บอกศูนย์ศูนย์หาบ่ซื้อเลย
อืม
ออกศูนย์ศูนย์โอ้ยบ่ซื้อจักบาท
ให้ถามเนี่ยเป็นหยังคือบ่ซื้อบ่มีไผมักเลขบ่
บ่แบบว่าจังไดล่ะ
อืม
มันแบบว่ามันมันบ่เคยบอกถูกรถบ่ได้สนใจสินะ
อืมบ่ได้ถึกโดนแล้ว
ความหมาย บ่ได้สนแล้วเราบ่สนใจ
ไม่ได้มาหากันจังมือแล้ว
งวดว่าหันมันออกศูนย์เก้าเลยเนาะ
อืม ค่ะ
ออกศูนย์เก้าแล้วบ่ซื้อเนี่ย
อืมได้บอกคนอื่นบ่บัดนี้
บ่สนใจแล้วคือบ่ซื้อ
อืม
แล้วว่ามื้ออื่นอยากสิถามมันความหมาย
หือ
มื้ออื่นมื้อมันออกจัง
บ่มื้ออื่นแล้วสิถามมื้อนี้แหล้วเนาะมันก็บ่ทันแล้ว
<laughs> สิถามรถบ่
เอฟ ซี ก็น้องปอยค่ะ
ขา
น้องปอยคนสวย
นั่นบอก
งวดที่แล้วน้องปอยบอกบอกคุณยายตัวไหน
<laughs> ยันบ่แม่นนะนะ
ตดสี่เก้าครับ
ฮะ
ตัวที่เก้าที่ เอฟ ซี บอกว่านะคะ
ตัวไหนคะ
ตัวที่เก้าค่ะ
ศูนย์สี่เก้า
ส่วนที่เก้าค่ะ
งวดที่แล้วบ่
วันนี้ล่ะจ้ะ
คนนี้เหรอจ๊ะ
ฮะ อ๋องวดนี้บ่อันนี้
อ่ะ
จ้ะ
โอ้บ่ได้ยินชัดเถยเว้าใหม่กะดู
อ่ะบอกบอกดังๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งใจก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวน้องปอยคิดดีๆก่อนแล้วค่อยพูดออกมาว่าน้องปอยจะให้ตัวไหน
ค่ะ
งวดที่แล้วน้องน้องปอยให้ศูนย์เก้าใช่ไหมคะ
ตัว ค่ะ
อ๋อให้ให้ให้มากี่ครั้งแล้วนี่
สี่ครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งแล้วค่ะ
อ๋อสองครั้ง
สองครั้งแล้ว
สองครั้ง
<laughs> สี่ สองครั้งถูกมาสองครั้ง
งวดงวดที่แล้วนะจ้ะ
งวดที่แล้วศูนย์เก้าเนาะคุณยาย
ค่ะ
อ่ะน้องปอยอย่าเพิ่งไปมานั่งก่อนจ้าคนสวยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ตังอยากจะถามฟังก่อนนะเจ๊ตังอยากจะถามว่า
เนี่ยเนี่ยนั่งก่อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะตัดผมให้สวยๆเลยแบบว่า เอฟ ซี เขาถามว่าน้องปอยได้เลขตัวไหนบอก เอฟ ซี หน่อย
สี่เก้าค่ะ
สี่เก้าเหรอลูก
ค่ะ
ปาด สี่เก้าพี่น้องตัวเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
มันตัวเดียว
อันอันนี้เพิ่งบอกบอกให้ยังไงอันยาย
อัน
เพิ่งบอกตอนนี้เหรอ
การเว้าเมื่อเช้า เว้าเมื่อเช้านี่ล่ะ
อ๋อเมื่อเช้านี่ก็เว้าบอก
จ้ะ ก็เลยลองถามบางยันอย่างว่าจะถามมือออกโลดแต่สินะความหมาย
โอ้
แม่พี่แปวพาไปโรงเรียนได้นั่น
ฮะ
พี่แปวพาไปโรงเรียนนะนั้น
บ่ลูกโรงเรียนโรงเรียนอยู่ไสลูก
แม่
เรียนแซงบาดาลจ้ะ
อ๋อ
เรียนเซบดาจ้ะ
อ๋ออยู่แซงบาดาลเดี๋ยวเมื่อเช้านี้เพิ่นได้บอกอยู่บ่คุณยาย
บอกอยู่จ้ะบอกตัวนี้ล่ะ
โอ้ก็แสดงว่าน้องจำได้
จำได้
แม่มีซันตาคลอสด้วย
อ๋อเสื้อซันตาคลอสป๊าดคือสีแดงงามแท้ลูก
แม่ซื้อให้ค่ะ
Merry Christmas ผู้ใดซื้อให้เสื้อนี่
แม่พูดค่ะ
โอ้ยทำไมแม่ซื้อเสื้อสวยจังมีกางเกงด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อแต่เสื้อ
น่ารักมากอ๋อซื้อแต่เสื้อ เป็นยังคือยกจังสี่อยู่เลย
ปนูแบบใส่คลิปให้ค่ะแบบนี้นะ
อ๋อเอาลงคลิป
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ว่าไงสู้ๆเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> จังหวะบ่ได้สนใจได้บอกก็บ่สนใจว่ามันสิบ่ออกจังซี่นะความหมายื
ฮะ อ ม
ถ้าหาบอกสองเทื่อแล้วออกมันสิบอกตรงเลยไปเลยบ่แม่นตรงกลับดิ
บอก บอก บอกนี่คือบอกตรงๆป๊าดคือแน่นอนแท้
ตรงๆไปเลย อืมนี่มันออกงวดว่าหันเนาะศูนย์เก้าเนาะบอกศูนย์เก้าเลย
ตรงๆค่ะ
ไม่ตกกลับเลย
โอ้ยเงิดผู้บ่ซื้อนี่แหล้ว
บ่ซื้อยังว่าโอ้ยแต่ว่าอันแม่อันแม่แม่คนนี้น่ะเว้าอยู่กรุงเทพว่าอัน
คือ ว่า ว่า
เบิ่งอยู่โทรศัพท์ว่าอันจะมีตัวน้อยอันอยู่ที่บ้านนั่นให้ดวง
อ๋อเพิ่นเบิ่งดวง
เพิ่นเบิ่งดวงเพิ่น
แม่นั่นเบิ่งดวง
เพิ่นละโทรมาบัดนี้ล่ะโทรมาบอกบัดนี้น่ะแต่ว่ามีตัวมีตัวเล็กๆอยู่ที่บ้านนั่นให้ดวงให้ดวงนะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นดวงเจ้าของเบิ่งดวงเจ้าของ
ค่ะ ว่า แสดงว่าจะมีโชคกับคนตัวน้อยๆแสดงว่าเป็นลูกสาวของตัวเองนี่แหละ
มีโชคจ้า มีตัวเล็กๆอยู่ที่บ้าน นี่นะ
ตัวเล็กๆก็คือคนนี้แหละ
นี่ละก็สิแม่นอันนี้ล่ะว่าสง
บัดนี้โทรมาเล่นมาคุยแล้วถามบ่ค่ะ
อันเพิ่นเลยอัน เพิ่นเลยว่าให้ฟังอันก่อนก่อนสิบอกเลขนะเด้ว่าอันเพิ่นไปดูดวงดูดวงอยู่โทรศัพท์นะว่ามี
ว่า ค่ะ
ตัวอันนี้ล่ะมาบอกเลขเขาว่ามันสิบอกให้ดวงจังซี่ล่ะ
อืม
แม่นอีหลี หาบ่เอาให้ดวงแล้วไม่เอา
งวดนี้บอกคนอื่นไปไปอีแม่บอกยัง
แล้วมื้ออื่นแม่สิบอกไม่ใช่ถามอีกอยู่เพราะว่าเพิ่นเข้ากะกลางคืน
โอ้ บ่แม่นบ่ทันได้บอกอันแม่แม่นบ่
บ่ทันได้ถาม ฮะ
บ่ทันได้บอกแม่เพิ่นแม่นบ่
บ่
แต่ว่าเฮานี่ได้เลขแล้วมื้อนี้
จังว่านี่แล้วแต่บ่สิคือเงือกที่แล้วคือบ่นะความหมาย
มื้อนั้นเพิ่นบอกอันมื้อเลขออกบ่ฮู้จังได
โอ้ยอันมือบ่อนมื้อนั้นน่ะคือว่าบอกกลางคืนตื่นมาก็เลขออก
เอาบอก
บ่ได้บอกมือถามมือเลขออกเด้
นี่
ถามกลางคืน
เฮ็ดจังไดบาดนี่
มื้อนั้นน่ะยามมื้อแลงแม่มันเข้ากะเช้า
มันก็ตาม มันก็ตามบ่ได้แล้วลูกเอ้ยอีหล่ะเอามื้อนี้ล่ะ
อืม บ่ถามกลางคืนนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะคือตื่นมาก็เลขออกมื้อนั้นน่ะ
นี่ เฮ็ดจังไดมื้ออื่นให้ไปหาเจ้าเนาะ
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
โทรเอาเนาะโอ้โทรโทรโทรเอาเนาะอ่าอ่าอ่า
โทรถามก็ได้ ข้อยก็บ่มั่นใจว่ายามมันบ่ออกเคย
อ๋ออ่ะย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็น้องปอนคนเก่งคนสวยนะคะ
<laughs> ยันบ่
ก็ถูกมาแล้วสองงวด งวดนี้ก็ย้ำตัวเดิมบ่ลูกตัวใดก็
ตัวสี่เก้าตัวเดิมค่ะ
อ่ะพูดดังๆค่ะ
ฮะ
สี่เก้าตัวสี่เดิมค่ะ
ตัวสี่เก้า
จ้า
เอาเมื่อกี้สี่
ถ้าเลขอันสามตัวนะให้ศูนย์สี่เก้า
ฮะสามตัวอีหยังเกาะน้องปอนสามตัวอะไรนะ
สามตัวสองสี่เก้า
ศูนย์สี่เก้าเพิ่นบอกเมื่อเช้านี้
อ๋ออ่ะเอาศูนย์สี่เก้าเนาะ
ตัวตัวสองตัวตัวอะไรนะ
ศูนย์สี่เก้า
ตัวสี่เก้าสองตัวค่ะ
ศูนย์สี่เก้าเออสี่เก้าสองตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อสี่เก้า
เพิ่นว่าจังซี่เด้อเมื่อเช้านี่
นี่เนี่ย เอามาให้เลย
อีลาได้ได้เลขตัวใดลูกศูนย์สี่เก้าก็ย่าว่าศูนย์สี่เก้าบอกคักบอกแน่แล้ววะ
โอ้เพิ่นว่าอย่าถามดูหลายเนาะ
อืมจะบอกคักบอกแน่แล้วเพราะว่าบอกคักบอกแน่แล้ว
เฮาคันเฮาถามไปมันสิหลายตัว
อันมันที่อันซ้ำซากนะความหมาย
เอาแค่ตัวเดียวเนาะแม่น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 
อีลาได้ตัวใดลูกได้ศูนย์สี่เก้าย่าว่าบอกแล้วบอกคักบอกแน่แล้วเพราะว่า
ศูนย์สี่เก้าอ่ะสรุปตัวเลข
กับอัน เพิ่นก็บอกย้ำสองเทื่อเลยอันอีลาตัวใดลูกอันที่แรกๆนะว่าว่าอันศูนย์ศูนย์เก้ากับตัวตัวอะไรอีกล่ะกับอันศูนย์สี่เก้าป่ะวะ
อื
ที่แรกๆนะศูนย์ศูนย์เก้า
ม อ๋อที่เลขศูนย์ศูนย์เก้า
แต่ว่าสามตัวนะ
วันนี้ก็เลยว่าเป็น
สามตัวนะสองเทื่อความหมาย
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์บอกศูนย์ศูนย์เก้ากับศูนย์สี่เก้า
อืมก็
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้ากับศูนย์สี่เก้า
อ่ะก็สั่นก็ให้พี่น้องอ่าฟังฟังเอาตัวนี้เอาศูนย์ศูนย์เก้ากับศูนย์สี่เก้า
จ้ะ
เมื่อกี้ได้ยินว่าสี่หกกลับลงมาเอาเนาะ
เพิ่นเว้าบ่ นี่บอกเพิ่นนี่เว้า
ตอนแรกแม่แมนบ่
แม่ตอนแรกดีละ
ฮะ
ตอนแรก
ตอนแรกสี่หกบ่ลูก
แม่จ้ะ
โอ้เอาสองตัวสี่หก
กับตัวไหนอีกคะ
สี่เก้าค่ะ
นั่นสี่เก้ากับสี่หกใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคอ่ะบายบาย เอฟ ซี หน่อย
บ๊ายบาย เอฟ ซี
อ่ะบอกให้ เอฟ ซี ถูกหวยหน่อยขอให้โชคดี
ขอให้โชคด
ขอีให้ เอฟ ซี โชคดีหน่อยค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี โชคดีให้ถูกหวยหลายๆ
ปาดคือเก่งแท้ <laughs> ถ้าถูกแล้วจะอาจยังไงดีถ้า เอฟ ซี เห็นจะขออะไรดี
ขอของเล่น
อ๋อหนูอยากได้อะไรคะ
ของเล่นค่ะ
อ๋ออยากขอของเล่นเอลซ่าไหม
ค่ะ อาซ่าค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
พี่น้องนะคะย้ำนะคะเป็นแนวทางนะคะของน้องปอนนะคะวันนี้เดินทางมา ตัดผมนะคะที่ร้านของเจ๊ตังนะคะก็ถือว่า เอฟ ซี ที่ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคนะคะเพราะว่าถูกมาแล้วสองงวดนะคะ สำหรับคลิปนี้ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ